ครับต่อไปเป็นขั้นตอนวิธีการปลูกนะครับหลังจากที่เราเลือกพื้นที่ขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับขนาดของหลุมก็แนะนำนะครับ50 คูณ 50ลึก 50นะครับเราแยกหน้าดินไว้ต่างหากอีกดินชั้นล่างอีกต่างหากนะครับเพราะว่าหน้าดินทุกที่ครับจะมีความสมบูรณ์จะดีกว่าดินชั้นล่างขุดหลุมตากทิ้งไว้นะครับยิ่งนานยิ่งดีนะครับขุดประมาณเดือนเมษาแล้วปลูกพฤษภามิถุนาเนี่ยพอมันจะได้แสงแดดก็จะฆ่าเชื้อโรคในดินฝนตกมาก็ น้ำชะล้างเอาเศษซากพืชซากสัตว์ลงมาตรงก้นหลุมก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ ความลึกของหลุมปลูกก็สัมพันธ์กับ ขนาดของถุงนะครับถ้าเราปลูกตื้นเกินไปก็ไม่ดีปลูกลึกเกินไปก็ไม่ได้ราก ต้นกาแฟจะไม่หายใจครับคือให้ระดับเดิมระดับปากถุงนะครับระดับดินปากถุงเท่านั้นเองนะครับขั้นตอนการปลูกเนาะหลังจากขุดหลุมเสร็จ ใส่วัสดุนะครับที่บอกเนาะมูลวัวเก่าข้ามปีนะครับโดโลไมต์นะครับ200 กรัมเนี่ยโดโลไมต์นี่มีธาตุแคลเซียมแล้วก็ปรับ pH ดินได้ ครับแล้วก็หินฟอสเฟตมีฟอสฟอรัสสูงนะครับมันจะไม่ระเหยครับเวลาโดนแสงแดดโดนน้ำโดนอะไรความร้อนนะครับมันก็จะอยู่ใต้หลุมนะรากกาแฟก็จะดูดใช้ประโยชน์จากนั้นก็เอาดินหน้าหลุมลงก่อนนะครับเพราะว่าดินหน้าหลุมจะเป็นดินที่สมบูรณ์ที่สุดครับ ครับ แล้วก็ดินชั้นล่างเนาะคลุกเคล้า แล้วก็ผสมนะครับ พยายามให้ วัสดุปลูกขึ้นมานะ แล้วก็ทำพูนกลางหลุมไว้นะครับ ปักหลักเนาะครับ ฝนตกสัก 2-3 รอบก็ดินก็จะยุบตัวแล้วก็ ปลูกกาแฟได้แล้วนะครับอันนี้มาถึงเรื่องกล้านะครับกล้ากาแฟที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือกิ่งแขนงที่2เกิดขึ้นละนะครับให้สมบูรณ์ที่สุดก็คือมันยังมีใบเลี้ยงอยู่ใบเลี้ยงก็คือปีกผีเสื้อตอนเราเพาะครับอายุกล้าก็ประมาณ1 ปีก่อนที่เราจะปลูกเราต้องพักนะครับพักกล้าประมาณ1 อาทิตย์นะครับให้มันปรับตัวปรับสภาพเพราะว่ากล้ากาแฟมันจะอยู่ในเรือนเพาะชำมันเป็นการกระตุ้นพืชนะครับเพราะเวลาเราขนย้ายมาหรือสั่งซื้อมาเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนที่มันก็จะกระตุ้นการเจริญเติบโตได้เร็วมันแปลกที่เวลาเราเอาขนมาปลูกปุ๊บเนี่ยมันก็จะ มีปัญหานิดหน่อยนะครับเรื่องใบร่วงใบไหม้ก่อนปลูกเราต้องมีการตัดรากกาแฟตัดประมาณ1 นิ้วนะครับ ใช้มีดใช้จอบได้หมดแล้วแต่ถนัดเนาะ นี่ตัดเลย ไม่ต้องกลัวครับกาแฟเป็นพืชที่แปลกนะ ชอบกระตุ้นครับยิ่งตัดยิ่งแตกนะฮะ กรรไกรเหมือนกันนะครับตัด รากที่ออกสีน้ำตาลออกให้หมดนะครับเดินกระตุ้นเนาะครับ ตัดแล้วก็ เราก็บีบหน่อยกระตุ้นให้รากมันเตรียมพร้อมที่ว่าจะลงในแปลงจริงละ ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแนะนำปุ๋ย 15-15 เนาะ ลองก้นหลุมหน่อยนะครับเพื่อกระตุ้นให้ราก เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นเพราะเรามีการตัดรากแล้วก็เอาดิน แปะไว้ครับ เพื่อไม่ให้ ระบบรากที่เราตัดนะสัมผัสกับปุ๋ยเคมีโดยตรงไม่งั้นมันจะ เกิดอาการไหม้ร้อนนะครับแล้วก็วางลงนะครับ พูนดิน ครับกบดินเลยครับ กบแล้วก็ใช้ไม่ต้อง ใช้เท้าเหยียบแน่นๆเลยเพราะว่าเวลาฝนตกดินจะยุบตัวนะถ้าเราใช้มือเนี่ย มันจะไม่แน่นพอครับ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ครับ ปักกัน ลมโยกครับแล้วเราก็ทำเป็นแอ่งกระทะนะครับครับ ถ้าช่วงฝนทิ้งช่วงเราก็สามารถใช้เศษวัชพืชคุมโคน รอบๆหนึ่งฝ่ามือ นะครับเพราะว่าถ้าเราชิดเกินไปเนี่ยศัตรูจะเข้ามาทำลายต้นกาแฟได้ครับหลังจากปลูกแล้วครับเราก็ไม่ต้องไปรบกวนต้นกาแฟละเพราะว่าปุ๋ยเราก็ไม่ใส่ปลูกกาแฟปีแรกเพราะว่าเราลองก้นหลุมหมดละเราจะไปใส่ปีที่2เพียงแต่กำจัดวัชพืชตัดหญ้าก็ถ้าฤดูฝนก็เดือนเว้นเดือนนะครับตัดกำจัดวัชพืชบางพื้นที่ที่ดินไม่เหมาะสมดินค่อนข้างเสื่อมโทรมเราปลูกพืชตระกูลถั่วเช่นถั่วมะแฮะปลูกระหว่างหลุมนะฮะมันก็อย่าให้ร่มเงาครับ น้ำก็ไม่มีปัญหาครับช่วงฤดูฝนเราอาศัยน้ำฝนพืชมันสังเกต โรคแมลงเข้ามารบกวนเท่านั้นเอง